ให้ตั้งจิตอยู่กับกาย เอาจิตของเราเนี่ยรู้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะหรือรู้อยู่กับการเคลื่อนไหวอิริยาบถถ้าเกิดเราเดินก็รู้การเดินอย่างนี้ก็ได้หรือรู้อยู่กับการทำงานในปัจจุบันขณะที่เราทำงานอะไรอยู่ก็ให้รู้ว่าขณะนี้ทำงานอะไรนะพระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่านี่คือสติอธิษฐานการงานเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะได้เหมือนกันแค่เราตั้งใจทำงานก็เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะแล้วนะการเอาจิตอยู่กับกายนะจะเป็นลมหายใจก็ตามเป็นการเคลื่อนไหวอิริยาบถก็ตามเป็นการทำงานในปัจจุบันก็ตามเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งความไม่ตายนะพระองค์จึงบอกว่าผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรมนะใครเอาจิตอยู่กับกายเนี่ยคนนั้นกำลังจะได้อมตะธรรมคือความไม่ตาย เราจำคำพุทธเจ้าสั้นๆไว้แค่นี้ก็พอละนะพระศาสดาของเราเคยพูดเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วว่าผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรมนะถ้าโยมลืมการเอาจิตตั้งอยู่กับกายก็ชื่อว่าลืมอมตะธรรมเหมือนกันพระองค์บอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมนะถ้าโยมลืมกายก็ลืมอมตะเหมือนกัน หลักของการภาวนาเนี่ยพระศาสดาให้ตั้งจิตไว้กับอารมณ์อันเดียวแล้วพยายามทิ้งอารมณ์อื่นๆที่เหลือให้มากที่สุดให้ไวที่สุดเพื่อลดการเกิดของจิตจิตสร้างการเกิดปั๊บเนี่ยดับเลยจิตสร้างการเกิดปั๊บดับเลยเพราะการเกิดเป็นเหตุนำไปสู่ชรามรณะแก่และตายแก่และตายมีได้ด้วยเหตุอะไรมีได้เพราะการเกิดพุทธเจ้าจึงถามอานนท์ว่าอานนท์ถ้าการเกิดเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่พระอานนท์ก็บอกว่าไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อจิตสร้างการเกิดอยู่ตลอดเวลาแก่และตายก็จะตามมาตลอดเวลานี่เป็นสังสารวัฏนะเรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ยจิตก็ไปสร้างอารมณ์ปั๊บเกิดอีกแล้วนะคิดอดีตบ้างเพลินไปเรารู้ตัวดึงกลับมาที่กายอยู่สักพักหนึ่งไปอีกแล้วนะดับจากกายไปสร้างการเกิดใหม่เพลินไปอีกไปคิดอนาคตนะมีสติดึงกลับมานะละความเพลินดึงกลับมาได้อยู่กับกายสักพักหนึ่งหลุดไปอีกแล้วนะไปเกาะกับเวทนาพอใจไม่พอใจบ้างเพลินไปอีกละความเพลินกลับมาอยู่ที่กายอีก <coughs> นี่คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวงจรของจิตชาติชรามรณะภพชาติชรามรณะเกิดตลอดเวลาขณะที่เรายังไม่ตายจิตก็สร้างภพชาติชรามรณะอยู่ตลอดเวลาตัวอาการจิตอันเนี้ยเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทถ้ามันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเราจะมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะไม่ตายนะ <coughs> ก็เลยต้องมาสร้างอารมณ์อันเดียวก่อนตัวอารมณ์อันเดียวเนี่ยคือเอาวิญญาณขันธ์เนี่ยมาเกาะกับกายขันธ์ทั้งหมดมีห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาวิญญาณมาเกาะกับกายเข้าไว้นะวิญญาณเกาะกับกายเสร็จเนี่ยทิ้งสามขันธ์ที่เหลือมันไปคิดอดีตรีบทิ้งไปคิดอนาคตรีบทิ้งไปรู้สึกสุขทุกข์รีบทิ้งละความเพลินซะและพระศาสดาให้กลับมาอยู่กับกายเข้าไว้นะ <coughs> เกาะกับกายเข้าไว้การเกิดของเรานะในขันธ์ต่างๆอีกสามขันธ์จะถูกทิ้งโดยอัตโนมัติถูกทิ้งทันทีเลยดับการเกิดไปได้สามขันธ์เหลือขันธ์เดียวนะขันธ์เดียวตรงนี้เอาไว้ตอนที่โยมจะตายลมหายใจสุดท้ายของชีวิต พุทธเจ้าบอกให้จิตอยู่กับกายจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตนะเมื่อกายแตกทำลายปั๊บเนี่ยนะจิตหาที่เกาะไม่ได้นะเมื่อจิตหาที่เกาะไม่ได้พุทธเจ้าบอกจิตก็จะหลุดพ้นเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้มีแค่นี้เองนะ หลักการเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นหลักการไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะแค่สร้างแค่โยมต้องละความยึดมั่นห้าธรรมชาตินี้ให้ได้เพราะห้าธรรมชาตินี้เป็นของแตกสลายเหมือนแก้วใบนี้ทำยังไงจะไม่ให้แตกนะไม่มีวิธีเพราะมันเป็นของเกิดสิ่งใดเกิดมาแล้วแตกแน่นอนคือต้องตายธรรมชาติที่มีการเกิดจะมีการตาย เพราะนั้นทำยังไงจะไม่ให้จิตเนี่ยเกิดขึ้นได้เมื่อเกิดขึ้นปั๊บต้องดับการเกิดทันทีถ้าโยมสามารถดับได้เร็วเท่ากระพริบตาพระศาสดาก็จะชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นั่นคือโยมจะเพลินกับอารมณ์น้อยลงน้อยลงความเร็วความเร็วในการเอากลับมาจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนั่นคือโยมมีสติไวขึ้นนะเมื่อสติไวขึ้นสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันก็ต่อเนื่องยาวนานขึ้นความรู้ตัวที่อยู่กับปัจจุบันต่อเนื่องยาวนานเรียกว่าจิตโยมมีสมาธิโยมจะทำอะไรมันก็จะตั้งมั่นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นได้นานๆและถ้าจิตตั้งมั่นได้อย่างนี้ทำอะไรก็ดีหมดนะงานก็ดีชีวิตก็ดีคิดอ่านอะไรก็ดีหมดพุทธเจ้าจึงบอกว่าตรงเนี้ยเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาทำให้ปัญญางอกงามปัญญาไพบูลย์ปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญาไวนะปัญญาจะเกิดได้เพราะโยมทำสมาธิละความคิดอกุศลทั้งหลายละอารมณ์ทั้งหลายออกไปนิวรณ์ทั้งห้าออกไปอกุศลออกไปอันนี้จะเป็นเหตุให้ปัญญาเราเกิดขึ้นมา เมื่อจิตโยมตั้งมั่นโยมปล่อยวางสามขันธ์ที่เหลือเนี่ยแล้วเนี่ยสิ่งที่โยมจะได้ฝึกตลอดเวลาระหว่างที่มีการละนันทิคือความเพลินคือโยมจะเห็นการเกิดการดับตลอดเวลาจิตโยมเผลอไปคิดเรื่องอดีตโยมจะเห็นว่าลมดับความคิดอดีตเกิดเมื่อโยมละความเพลินเอากลับมาที่ลมโยมจะเห็นความคิดอดีตคือสัญญาดับ นะลมเกิดจะเห็นการเกิดการดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานั่นคือเราเห็นอริยสัจสี่เห็นอย่างที่พระศาสดาเห็นเห็นสมุทัยคือเกิดเห็นนิโรธคือดับสิ่งที่กำลังเห็นคือตัวทุกข์และสิ่งที่กำลังทำอยู่คือมรรคเจริญมรรควิธีคือสร้างสติหรือการละนันทิดึงกลับมาตรงนี้นะกลับมาอยู่ปัจจุบันตรงนี้อืม นั้นการปฏิบัติภาวนาทำแค่นี้นะทำแค่นี้อืมไม่มีอะไรซับซ้อนมากแค่หลักการแค่นี้โยมก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเครื่องวัดคือความเร็วในการกลับมาเนี่ยจะเร็วขึ้นโยมเคยนั่งสมาธิเผลอไปนั่งครึ่งชั่วโมงนั่งคิดมันตั้งครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้อาการอย่างนั้นก็จะค่อยๆหมดไปอาจจะเผลอไปคิดสักสามนาทีสี่นาทีห้านาทีดึงกลับมาได้ต่อไปก็จะเร็วขึ้นนาทีหนึ่งดึงกลับมาได้ต่อไปก็วินาทีเดียวหลุดไปปั๊บกลับมาได้นี่คือกระพริบตาเดียวพระศาสดาก็จะชมว่าเรามีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนะถ้าเราทำงานอยู่ก็อย่างที่บอก ให้ตั้งใจทำงานถึงกรอบมันจะกว้างโยมยังคิดโน่นคิดนี่อยู่แต่กรอบคือใช้งานเป็นกรอบโยมคิดอยู่ในงานไม่คิดออกไปนอกงานนะถ้าเราทำงานอยู่ใจคิดว่าเอ๊ะเสาร์อาทิตย์นี้จะไปเที่ยวไหนอันนี้คิดไปนอกงานละเราก็ดึงกลับมาให้อยู่ในกรอบของงานอย่างนี้
การดูลมหายใจหรือการทำอานาปานสติที่พระอาจารย์นะคะ ได้บรรยายให้พวกเราทราบจะสามารถทำให้เราหลุดพ้นได้อย่างไร ในข้อนี้พระพุทธเจ้านะคะท่านได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรอยากจะให้พระอาจารย์ให้ความกระจ่างนะคะในเรื่องของการฝึกอานาปานสติจะสามารถที่ทำให้เราหลุดพ้นได้อย่างไรค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูโพชฌงค์เจ็ด พระศาสดาอธิบาย การรู้ลมหายใจอย่างเดียวเนี่ยนะไปจนถึงวิมุตติเลยนะ อันดับแรกลอง <coughs> ไปดู สติปัฏฐานสี่นะ ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานสี่เนี่ยจะบริบูรณ์เพราะอานาปานสติบริบูรณ์นะ ถ้าเราอยากดูว่าพระศาสดาอธิบายไว้อย่างไรนะพระเจ้าของเราเองเมื่อ สองพัน กว่าปีอธิบายอย่างนี้นะพระเจ้าเนี่ยอธิบายอานาอธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยการทำอานาปานสติอย่างเดียวรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกแค่นี้นะพระเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรสติปัฏฐานทั้งสี่จึงทำสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้เจริญอานาปายังไงทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์นะก็เจริญอย่างนี้หายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาวออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้นะทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ลำงับทำแค่นี้ชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะเพราะฉะนั้นตัวอานาปาเนี่ยเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ครบถ้วนในตัวของมันเสร็จนี่คือมุมของการเห็นกายในกายและพระองค์ก็อธิบายเพิ่มว่าเพราะพระองค์เห็นว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเนี่ยมันเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้แค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยเธอกำลังเห็นกายในกายนะลองไปดูอีกอันหนึ่งเวทนาก็ได้ขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ยสุขทุกข์ไหมไม่ได้สุขทุกข์เฉยๆขณะที่เฉยๆเนี่ยคือเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายนะ นั้นขณะที่นั่งไปเนี่ยเราเกิดปิติรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารคือการปรุงแต่งของจิตแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับชื่อว่าเห็นเวทนาในเวทนาพระองค์บอกเราย่อมกล่าวการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายนะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาอยู่เป็นประจำนะมีความเพียรเผากิเลสกำลังเพียรเผากิเลสแล้วแค่นั่งรู้ลมเนี่ยนะไปดูจิตตานุปัสสนาแค่นั่งรู้ลมก็เป็นการดูจิตนะถ้าทำจิตให้ <coughs> ปราโมทย์นะตั้งมั่นปล่อยอยู่นะชื่อว่าเห็นจิตในจิตนะด้วยการรู้ลมเพราะพระองค์บอกเราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำจิตผู้รู้เนี่ยมารู้ลมหายใจเนี่ยถ้าโยมรู้ลมเป็นกายานุปัสสนาถ้าโยมรู้สึกถึงความเฉยๆขณะที่รู้ลมเป็นเวทนานุปัสสนาถ้าโยมรู้ว่าจิตฉันกำลังรู้ลมเนี่ยเป็นจิตตานุปัสสนาคือตัวนี้พระองค์จึงบอกเราไม่กล่าวอานาปาคือไม่กล่าวว่าการรู้ลมหายใจเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ลมอยู่ก็คือมีสตินะ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ลมเนี่ยจะบอกว่าเป็นผู้ขาดสติหรือสติลืมหลงไม่ได้นะนั่นแสดงว่าขณะรู้ลมเธอเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะนะและนั่นคือเธอกำลังรู้ว่าจิตเรากำลังรู้ลมเป็นจิตตานุปัสสนาและถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนจิตรู้ลมอยู่แล้วเห็นมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเรื่อยๆอย่างเนี้ยพระเจ้าบอกนี้เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนสี่อาการนี้ เห็นความไม่เที่ยงนะไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนนะเมื่อเห็นตรงนี้แล้วทำอย่างไร <coughs> พระเจ้าบอกให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เข้าไปเฝ้าดูให้ดีในจิตที่ตั้งมั่นน่ะเพื่อให้เห็นตรงนี้ไงนั้นเวลาเราจิตเราตั้งมั่นไม่ว่าจะระดับใดก็ตามเข้าไปเฝ้าดูให้เห็นการแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนคือเห็นอริยสัจแค่นั้นเองเกิดดับนั่นเองอะนะถ้าโยมเจริญอานาปานสติอย่างนี้อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ชื่อว่าทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้เห็นนะเอาละนะทีนี้โยมรู้ลมอย่างเดียวแล้วนะสติปัฏฐานบริบูรณ์นะแล้วดูว่าสติปัฏฐานบริบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ด้วยอาการยังไงไปดูโพชฌงค์เจ็ด <coughs> นะแล้วจากโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์วิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้นจะบริบูรณ์นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปทำวิธีอะไรเลยนะไม่ต้องมีอสุภะไม่ต้องมีอาหารปฏิกูลไม่ต้องไปนั่งอดหลับอดนอนอดข้าวอดอาหารไม่ต้องนั่งรู้ลมเฉยๆนี่รู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเห็นนะอืมเพราะนั้นพระเจ้าก็ตรัสว่าเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรโพชฌงค์เจ็ดจึงจะบริบูรณ์ได้นะสมัยใดภิกษุตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะตามเห็นกายในกายก็คืออะไรรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกที่พระเจ้าบอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายเราต้องเชื่อมคำพูดพระเจ้าให้ได้จากพระสูตรนั้นเชื่อมมาพระสูตรนี้พระสูตรนี้พูดแต่เห็นกายในกายเห็นไหมพระสูตรเมื่อกี้บอกว่าขณะรู้ลมชื่อว่าเห็นกายในกายจับมาเชื่อมต่อเลยบอกว่าขณะเห็นกายในกายเนี่ยชื่อว่าเพียรเผากิเลสนะ แล้วภิกษุนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงนะเลื่อนต่อไปนะสมัยใดสติของภิกษุผู้เข้าไปตั้งไว้แล้วเป็นธรรมชาติไม่ลืมหลงโยมตั้งอยู่กับลมอย่าลืมลมนะเพราะนั้นถ้าโยมไม่ลืมลมหายใจขณะนั้นสติสัมโพชฌงค์โยมบริบูรณ์ละนะเมื่อสติสัมโพชฌงค์บริบูรณ์ต่อเลยไหมต่อเลยได้รู้ลมหายใจอย่างเดียวยังไม่ต้องไปเวทนาจิตตาธรรมาเพราะสติปัฏฐานทั้งสี่สมบูรณ์ในตัวของมันเองโยมเจริญกายานุปัสสนาแค่รู้ลมถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลยนี่ยกมาหนึ่งอันที่พระศาสดาอธิบายรู้ลมบริบูรณ์สติปัฏฐานบริบูรณ์สติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์พอโพชฌงค์ปั๊บผู้เจ้าแยกทีละตัวผู้เจ้าลงทุนอธิบายเนี่ยในสติปัฏฐานสี่เนี่ยว่าขณะกายานุปัสสนาบริบูรณ์เนี่ยจะทำให้วิมุตติบริบูรณ์ด้วยอาการทั้งเจ็ดยังไงแล้วก็มาเริ่มอธิบายใหม่พูดใหม่ว่าถ้าเวทนาบริบูรณ์ด้วยการดูลมหายใจอย่างเงี้ยวิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ยังไงพูดซ้ำเหมือนกันสี่รอบเปลี่ยนแค่กายเวทนาจิตธรรมเข้าใจไหมอ่าเพราะนั้นในส่วนของกายอย่าลืมลมในส่วนของเวทนาอย่าลืมเวทนาในส่วนของจิตอย่าลืมจิตในส่วนของธรรมอย่าลืมธรรมคือการไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือนะทีนี้เรามาดูในส่วนของกายอย่างเดียวเพราะอันเดียวก็เข้าถึงวิมุตติได้แล้วนะ พระเจ้าก็บอกสติสัมโพชฌงค์ก็คือเรายังไม่ลืมลมหายใจสั่งง่ายๆแค่นี้สอดรับกับพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ไหมว่ากายคตาสติอันชนเราใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมเห็นนะนี่คือความสอดรับของคำพุทธเจ้าโยมไปดูกี่พระสูตรก็ตามคำพุทธเจ้าจะแมทกันหมดเลยสอดรับกันสอดรับกันหมดไม่มีการขัดแย้งกันพุทธเจ้าบอกเลยตัวพระองค์พูดไม่มีการขัดแย้งกันนะเพราะนั้นคำพุทธเจ้าเนี่ยขัดกันไม่ได้นะ <coughs> เพราะนั้นเมื่อโยมไม่ลืมแค่ไม่ลืมลมนี่นะสติสัมโพชฌงค์ปรารภแล้วนะเต็มรอบแห่งการเจริญบริบูรณ์แล้วนะจากนั้นเนี่ยภิกษุเมื่อมีสติเช่นนั้นอยู่เนี่ยย่อมทำการเลือกเฟ้นใคร่ควรทำขณะที่เลือกเฟ้นใคร่ควรทำอยู่เนี่ยขณะนั้นชื่อว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เนี่ยถึงการเต็มรอบแห่งความเจริญโยมใคร่ควรอะไรจิตโยมเนี่ยไม่ลืมลมอยู่กับลมเนี่ยโยมดูสิลมมีชีวิตไหมไม่มี อ้าวแล้วใครเป็นคนรู้ลมอยู่ใครเป็นคนไม่ลืมลมโยมก็จะรู้จักวิญญาณขันธ์ทันทีคือผู้รู้หรือจิตเราที่กำลังรู้ลมอยู่ลมพัดไปมาเนี่ยมีชีวิตไหมไม่มีความรู้สึกอะไรลมที่ไหลเข้าไหลออกก็ไม่รู้แล้วใครเป็นคนรู้ว่าลมกำลังไหลเข้าไหลออกเนี่ยจิตนะโยมจะเห็นสองธรรมชาติทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยธรรมวิจยะไม่ต้องไปวิจยะที่ไหนไกลวิจยะตรงนี้จุดที่เราอยู่ตรงนี้ว่าตรงนี้คืออะไรเข้าใจไหมอ่า นั้นเราใคร่ควรตรงนี้เนี่ยธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์บริบูรณ์นะจากนั้นวิริยะสัมโพชฌงค์จะบริบูรณ์เพราะว่าขณะที่โยมใคร่ควรตรงนี้ความเพียรที่โยมทำตรงนี้ความเพียรที่เราไม่ลืมลมและใคร่ควรตรงนี้พระเจ้าบอกเนี่ยเป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ภิกษุนั้นเมื่อเลือกเฟ้นใคร่ควรอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญาเนี่ยขณะที่เลือกเฟ้นใคร่ควรทำความเพียรนั้นไม่ย่อหย่อนโยมต้องมีความเพียรและขณะนั้นชื่อว่าเป็นธรรมอันภิกษุนั้นปรารภแล้วสมัยใดความเพียรไม่ย่อหย่อนอันภิกษุผู้เลือกเฟ้นใคร่ควรทำนั้นด้วยปัญญาปรารภแล้วสมัยนั้นวิริยะสัมโพชฌงค์ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นปรารภแล้วนะถึงความเต็มรอบแห่งการเจริญนะและถ้าบุคคลมาทำอย่างนี้อยู่ปิติจะเกิดนะเพราะจิตโยมจะ เบาจากอกุศลไปจะเบาจาก ความฟุ้งซ่านนะจิตจะสงบลงมากใคร่ควรอยู่ในจุดเล็กๆนิดเดียวตรงนั้นน่ะพระเจ้าก็จะเรียกเป็นปิติสัมโพชฌงค์นะอาการจิตจะไหลไปตามของมันเองปิติจะเกิดนะปัสสัทธิจะเกิดนะเพราะนั้นเมื่อความเพียรอันปรารภแล้วปิติอันเป็นนิรามิตก็จะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าโยมมีความเพียรได้ขนาดนี้เป็นไปตามอาการนี้ไม่ลืมลมเนี่ยนะไม่เพลินไปกับอารมณ์ต่างๆนิ่งอยู่กับลมใคร่ควรอยู่ตรงนี้แค่นั้น ปิติจะเกิดก็ชื่อว่าปิติสัมโพชฌงค์เป็นนั้นว่าภิกษุนั้นปรารภแล้วโพชฌงค์แปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรมนี่อธิบายตอนที่กำลังจะตรัสรู้บรรลุธรรมขั้นสุดท้ายคือพระอรหันต์ที่จะเข้าวิมุตติเข้าใจไหมเมื่อโยมมีปิติแล้วจิตจะเดินไปสู่ความเป็นปัสสัทธินะภิกษุนั้นเมื่อมีใจประกอบด้วยปิติแม้กายก็รำงับแม้จิตก็รำงับจิตโยมที่มีปิติเนี่ยใครเคยได้ปิติเนี่ยจิตจะนิ่งและจะมีความสุขขึ้นมาตัวสุขตรงนี้ก็คือตัวปัสสัทธินั่นเองนะพระเจ้าจึงบอกว่าสมัยใดทั้งกายและจิตของผู้มีใจประกอบด้วยปิติย่อมรำงับสมัยนั้นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นปรารภแล้วมันจะติดกันเลยเหมือนโยมรักษาศีลเมื่อศีลโยมดีไม่ต้องไปบอกว่าโยมจะไม่เดือดร้อนใจความไม่เดือดร้อนใจเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเรียกอวิปปิสารย่อมเกิดขึ้นเองนะเพราะนั้นอย่างเดียวกันขอให้โยมตั้งจิตครั้งแรกไว้ถูกคือไม่ลืมลมหายใจ จิตจะเดินไปตามอาการนี้นะเมื่อมีปัสสัทธิตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธินะจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิตรงนั้นก็คือสมาธิสัมโพชฌงค์มีความพร้อมนะใกล้จะบรรลุธรรมละนะ ภิกษุนั้นเมื่อมีกายอันรำงับแล้วมีความสุขอยู่จิตย่อมตั้งมั่นภิกษุทั้งหลายสมัยใดจิตของภิกษุผู้มีกายอันรำงับแล้วมีความสุขอยู่ย่อมตั้งมั่นสมัยนั้นสมาธิสัมโพชฌงค์ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นปรารภแล้วนะทีนี้จะหลุดพ้นยังไงก็ไปเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์จิตที่ตั้งมั่นพระเจ้าให้ไปทำยังไงให้เข้าไปเฝ้าดูถ้าภิกษุนั้นเนี่ยเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวจะเห็นอะไรเห็นการแปรเปลี่ยนเห็นการเกิดดับนะภิกษุนั้นย่อมเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีจิตตั้งมั่นแล้วให้เข้าไปทำอย่างนี้เข้าไปเฝ้าดูนะสมัยใดภิกษุเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีสมัยนั้นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นปรารภแล้วอาล่ะโยมเดินมาถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์โพชฌงค์โจที่เจ็ดวิชาวิมุตติจะปรากฏแล้วนะนั้นเมื่อโยมเฝ้าดูอยู่อย่างนี้นะให้เห็นมันเกิดมันดับมันเกิดมันมันดับมันเกิดมันดับจิตที่ตั้งมั่นไม่ได้เกิดดับบ่อยแต่ให้เข้าไปเฝ้าดูมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนิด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 สังเกตให้ดีเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เวลาจิตตั้งมั่นไม่ได้เข้าไปเฝ้าสังเกตให้ดีจึงบอกไม่เห็นมีอะไรเกิดดับเลยมันก็นิ่งดีนี่นี่เห็นนะซึ่งพระเจ้ายืนยันสมาธิเจ็ดระดับเกิดดับหมดไม่มีอะไรไม่เกิดไม่ดับนะจะมีสมาธิสองขั้นสุดท้ายแค่นั้นคือเนวสัญญานาสัญญายตนะกับสัญญาเวทิตนิโรธที่ไม่มีอะไรเกิดดับวิธีจะเห็นเกิดดับต้องออกจากสมาธิมาแล้วเข้าไปใหม่เพราะฉะนั้นสมาธิทุกขั้นที่คนส่วนใหญ่ทำได้เกิดดับหมดนะเพียงแต่เราเข้าไปสังเกตไม่เห็นแค่นั้นเองนะยังมีการเกิดดับในองค์ของสมาธิอยู่แต่มันละเอียดนะ พระเจ้าจบไว้ตรงนี้ แล้วก็ย้อนไปอธิบายเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานตรัสเหมือนกันทุกตัวอักษรเปลี่ยนแค่เป็นเวทนาเห็นนะเพราะฉะนั้นเวลาศึกษาพุทธวจนะเวลาพระศาสดาพูดซ้ำอย่าเพิ่งเบื่อมันมีนัยสำคัญคือบ่งบอกให้เราทราบว่าทั้งสี่สติปัฏฐานสมบูรณ์ในตัวมันเองไม่ต้องไปวิ่งทำทั้งสี่อันอย่างที่บางคนเข้าใจเพราะไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะอย่างนี้เพราะนั้นทำอันเดียวก็ได้เข้าวิมุตติได้ทีนี้ไปดูว่าเข้าวิมุตติอย่างไรนะภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้เมื่อกี้เราเดินมาถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ใช่ไหมอ่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ตัวนี้อีกเหมือนกันตัวโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยทั้งเจ็ดตัวเนี่ยสมบูรณ์ในตัวมันเองอีกโยมเจริญสติสัมโพชฌงค์อย่างเดียวนะเจริญวิริยะนะเจริญธรรมวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาแต่ละอัน ถ้าเจริญด้วยอาการอย่างนี้คือวิเวกวิราคะนิโรธน้อมเพื่อโวสักคะนะโยมก็สามารถเข้าวิมุตติได้นะนั้นขณะที่จิตโยมตั้งมั่นอุเบกขาสัมโพชฌงค์บอกอะไรให้โยมเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นนั่นคือโยมไม่ไปเป็นตัวความตั้งมั่นแต่โยมเป็นผู้ดูความตั้งมั่นนั้นอีกทีเมื่อเป็นผู้ดูความตั้งมั่นแสดงว่าผู้รู้กับอารมณ์ที่กำลังตั้งมั่นนั้นเป็นอื่นจากเราผู้สังเกตอยู่เป็นคนละตัวกันและเมื่อโยมเข้าไปเฝ้าดูให้ดีนะผู้เจ้าจึงบอกว่าอาศัยวิเวกจิตที่ตั้งมั่นอาศัยวิราคะจิตที่จางคลายอาศัยนิโรธเมื่อจิตดับน้อมไปเพื่อโวสักคะปล่อยวางเลยโยมก็หลุดพ้นณจุดนี้นี่ผู้เจ้าอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดเป็นเหตุเป็นผลหมดโยมจะเห็นภาพของการที่ว่าทำไมผู้เจ้าจึงสอนการละความเพลินจิตอยู่กับลมตั้งมั่นตรงนี้หรืออยู่กับกายแล้วไปตามลำดับหลุดพ้นได้ยังไงเห็นนะเพราะนั้นคนจะมองไม่ออกเฮ้ยไปนั่งรู้ลมมันก็โง่สิไม่ได้คิดเนี่ยนี่ก็คิดไปพื้นๆอย่างนี้บางคนก็บอกโอ้ยรู้แค่ลมก็เป็นสมถะไม่ใช่วิปัสสนาผู้เจ้าอธิบายจนถึงวิมุตตินี่เพราะไม่ศึกษาคำศาสดาตัวเองเห็นนะอืมก็พูดกันไปตามภาษาของเราผู้ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เพราะนั้นอาตมาถึงบอกว่าพระศาสดาทำไมจึงเน้นย้ำว่าต้องศึกษาคำของพระองค์เท่านั้นเพราะธรรมะเป็นของลุ่มลึกนะละเอียดมากอย่างนี้เพราะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าอ่าตัวนี้นะอ่ะลองเลื่อนไป ธรรมวิริยะวิริยะปิติปัสสธิสมาธิอุเบกขาได้หมดอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าอาศัยวิเวกคือจิตที่ตั้งมั่นขณะนั้นวิราคะจิตจางคลายนิโรธเมื่อจิตดับน้อมไปเพื่อโวสคะรีบปล่อยวางทันทีอยู่ที่อินทรีย์บารมีแต่ละคนว่าทันหรือเปล่าโพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ชื่อว่าทำวิชาวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ดังนี้นะโอเคไหมอันนี้อธิบายให้ทุกตัวอักษรอย่างละเอียดเนาะ
ค่ะ
อ่าสัมมาสติ กายเวทนาจิตธรรม มีสติระลึกระลึกถึงกายนะก็ เช่นลมหายใจ การเคลื่อนไหวอิริยาบถของเรานะ จิตอธิษฐานการงานก็ได้นะรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบัน ส่วนเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระเจ้าก็บอกว่าการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น ชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำแค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกและทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่กำลังไหลเข้าไหลออก ชื่อว่าเรากำลังเห็นเวทนาในเวทนาคือ อทุกขมสุขนิ่งๆเฉยๆขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมไม่ได้สุขทุกข์อะไรโยมเฉยๆรับรู้ลมเข้าลมออกแค่นั้นนะ ถ้าปิติเกิดโยมก็รู้สุขเกิดโยมก็รู้ และพยายามระงับจิตตสังขารการการปรุงแต่งของจิตที่ออกไปสู่ปิติสู่สุขการขยับออกไป แล้วทำจิตตสังขารให้ระงับสงบ นะ